สวัสดีนะครับ พบกับ BA นักวิเคราะห์ตัวเลขอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับน้องบูมนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้นะฮะก็จะมาหวยลาวเนี่ยจะพยายามมาทุกๆ ครั้งนะครับ ที่มีสลากกินแบ่งลาวพัฒนานะครับ ถามว่าน้องบูมหายไปไหนต้องขออภัยจริงๆนะครับพอดีผมก็ต้องทำงานประจำนะครับ ก็มีแบบรีวิวบ้านนะครับ เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาแต่ช่วงนี้จะพยายามแบบหาเวลามาให้พี่ๆนะโอ้โห ลงไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับโอ้โหพี่ๆคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยขอบคุณมากๆนะฮะที่ยังติดตามแล้วก็ยังรอน้องบูมอยู่นะครับ แล้วนะครับ ผลสลากกินแบ่งลาวนะ ถ้าเอา 3 ตัวเนี่ย ออกอะไร056 ใช่ไหมครับ 50 ใครได้ติดตามบ้าง นะฮะใครได้ติดตามบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย <laughs> ยินดีด้วยนะครับ กับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะ ก็คือให้แบบเป็นตัวฟัน 5 เนาะแล้วก็ตัวรอง 7 แต่ผมเห็นแบบมีสลากกินแบ่งลาวเขามีเลข 7 เป็นเลขอะไรด้วยก็พี่ๆนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับ หรือลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับ งวดที่แล้วนะครับ 056 นะครับ 50 นะครับ ฟัน 5 เจาะเข้า 56 ตรงๆนะครับ ยินดีด้วยนะครับ กับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินมีทองใช้อ่ะงวดนี้นะครับ งวดประจำวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับ วันที่ 8 นะครับ เดือนอะไรนะครับ เดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ การสนับสนุนนะครับ สลากกินแบ่งลาวนะครับ ก็เป็นการเพื่อที่จะสนับสนุนเท่านั้นนะครับ ทางช่องนะครับไม่มีนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับเว็บอะไรทั้งสิ้นนะ ก็คือผมมาพูดเป็นไอเดียเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แบ่งปันข้อมูลกันไป ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน งั้นเดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์ของน้องบูมกันเลยนะครับ มาครับ วันที่ 8 นะครับ เดือน 7 2567 นะครับ หวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จัดทำขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับ ทางช่องนะครับไม่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกันเลยนะครับอ่ะนะฮะงวดนี้นะครับ ผมให้ฟัน 9 รอง 5 นะครับท่านผู้ชม นะฮะฟัน 9 รอง 5 นะ ก็ดูเป็นแนวทางเป็นไอเดียไปนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะเราพร้อมหรือยังถ้าเราพร้อมแล้วนะ มือไม้ก็สั่นนะลุ้น <laughs> อ่ะนะครับสลากกินแบ่งลาวออกรอบเวลา 20 นาฬิกานะครับ30 นาทีนะครับ ก็อยากให้พี่ๆรับชมคลิปผมจนจบนะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ไม่อยากให้กอกันเลยนะ ก็อยากจะให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นฮะเรามาดูตัวเน้นตัวแรกกัน ตัวเน้นตัวแรกเนี่ยก็คือเป็น 97 เนาะ นะครับ หลังจากนั้นครับผม ตัวรองก็จะเป็น 96 91 ครับ นี่ฮะ แล้วก็ตัวกันเนี่ยจะเป็น 59 57 นะครับ นี่นะฮะพี่ๆก็ใครไม่ได้เตรียมปากกาเตรียมกระดาษเตรียมสมุดมาจดก็สามารถ capture กันไว้ได้นะ capture นะ นะครับในส่วนของ3ตัวสุดท้ายหลักร้อยนี่ผมให้8นะครับ ก็จะเป็น897 896 891หรือว่าพี่ๆท่านใดเนี่ยจะเอาหลักร้อยกับหลัก10มาเล่นก็ได้นะครับนี่นะครับการวิเคราะห์นะ งวดประจำวันที่เท่าไหร่เอ่ยงวดประจำวันที่8นะครับ กรกฎาคม2567นะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับอ่ะ รอสักครู่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดปีนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับไว้เจอกันใหม่นะครับวันพุธนะครับก็บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ